สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหนิงจะมาแชร์วิธีการ ในการ กำหนดข้อมูลให้อยู่กึ่งกลางนะคะ แทนการ Merge Cell เนาะเพื่อแก้ปัญหาเวลาที่เราคลุมข้อมูลแล้วมันติด merge อ่ะเป็นยังไงอ่ะแชร์ให้ดูแบบนี้แชร์ให้ดูแบบนี้ เรามีข้อมูลนะคะ ดูที่ตารางแรกนะ เห็นไหมมันอยู่ตรงกลางถูกไหมคะ ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็คือเวลาที่เราจะ summary ข้อมูลหรือว่าจะใส่สูตรเพื่อที่จะแบบ average ข้อมูลหรือจะนับข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่าเนี่ยเวลาเราคลุมเนี่ยค่ะ เห็นไหมเวลาที่มันติด merge อ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย ถูกไหมคะ มันก็ทำให้เราแบบ คลุมข้อมูลเพื่อที่จะทำอะไรไม่ได้ไง ถูกไหม เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้ ถ้าเราจะทำส่วนใหญ่เราก็อาจจะใช้วิธีแบบนี้ถูกไหมคะ sum แล้วก็เอาไปแบบเลือกคลุมไปทีละช่วงข้อมูลแบบนี้ค่ะ ถูกปะ เลือกคลุมไป แบบนี้เลย อ่ะ เนี่ย คลุมไปแบบนี้จนกว่าจะครบถูกไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าข้อมูลมันเยอะอ่ะ มันต้องมาเลือกคลุมทีละช่วงอ่ะ ไม่ไหวแน่ๆนะอ่ะอันนี้ตารางแรกเอามาดูตารางที่สองมาดูตารางที่สองเห็นไหมคะ ข้อมูลมันอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะคะ มันอยู่ตรงกลางเหมือนกันเลย มา sum ลองดู ใส่เท่ากับ sum ไปคลุมข้อมูลนะคะ นี่ ตารางเนี้ยคลุมได้ทั้งที่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะ ถูกไหมคะ เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้วิธีการ merge นะคะอ่ะเราใช้วิธีการไหนมาดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอขยับไป วิธีการคือแบบนี้นะคะ พอมันมีข้อมูล2ช่องแบบนี้หรือจะเป็น3 4 5ยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ถ้าเรามีช่วงข้อมูลอันนี้ยกตัวอย่างให้ดู วิธีการก็คือ ให้เราเอาเมาส์ไปคลุมแบบนี้ นะคะ คลิกขวาไปที่ format cell เห็นไหม คลิกขวามาที่ format cell จากนั้นให้มาเลือกตรงนี้ค่ะ ตรง alignment ตรงนี้ นี่ นะ แล้วตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย ตรงข้างบนตรงเนี้ยhorizontal ตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ย ให้เราไปคลิกเลือกตรงเนี้ยค่ะเนี่ย center cross selection เห็นไหม จากนั้นกดโอเคไปเลย นี่เห็นไหม ข้อมูลมันอยู่ตรงกลางแล้ว อยู่ตรงกลางที่เราต้องการเลยนะคะ ส่วนอื่นถ้าเราต้องการที่จะทำนะคะ ก็ทำเหมือนกันหมดเลยได้นะคะ สามารถที่จะจัดรูปแบบได้เหมือนกันหมดเลยไป format cell แล้วตรงนี้ก็ไปเลือกเนี่ย center cross selection แบบนี้เลยนี่ นะ เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้จะสามารถที่จะ summary ได้แล้วลองดูนะ ทำอ่ะคลุมจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็ได้ นี่เห็นไหมคะ สามารถที่จะใช้ได้ไม่ติด merge อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ข้อมูลก็อยู่ตรงกลางอย่างที่เราต้องการด้วยนะ โอเค อันนี้คือวิธีการนะคะในการจัดค่าของข้อมูลให้อยู่ตรงกลางแทนการ Merge Cell เพื่อแก้ปัญหาเวลาที่เราจะคลุมข้อมูลแล้วมันติด merge เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ เจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้เนาะมารอดูแล้วกันว่าหนิงจะเอาอะไรมาแชร์เพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ